โชว์ต่อไปจะยากขึ้นครับ ทั้งคู่จะยิงเข้าก้นขวดพลาสติก ที่มีขนาดเพียงแค่ 6 เซนติเมตร
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เฮ้ย
โอ้โห
ว่าแล้ว
เอามา
เอา
เอาฝามาปิดไหม
ฝามาปิดเดี๋ยวไม่เห็นเอาฝามาปิดหน่อยทีมงาน พอยังมีอีกไหม มีอีกไหม
ครับ
ทำอะไร
เข้าปากขวดแล้ว
เข้าอะไรนะ
เข้าปากขวดแล้ว
โอ้ยลูกเอ้ย
รอบนี้น้องทั้งคู่จะยิงลูกขนาด 2.5 เซนติเมตรเข้าปากขวดพลาสติกที่มีขนาดเพียง 3 เซนติเมตร ซึ่งหมายความว่าต้องใช้ความแม่นยำสูงมากๆครับ
พร้อมครับ เฮ้ยเข้าไปแล้วครับ
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วเด้งออกมาครับ
เข้าแล้วเด้งออก
เข้าไปแล้วครับ
โห
หลังคาบ้านนะลูกขึ้นอยู่กับเอนะ
โหเก่งมากครับได้หลังคาใหม่ตามฝันครับ มีคนมาหาลูก แม่อยากจะบอกอะไรกับลูกแม่ครับเชิญเลยครับ
โอ้ยตายแล้วภูมิใจภูมิใจโอ้ยเยี่ยมเลย
เอากอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อย
โอ้ย
นี่คือสัมผัสรักจากแม่นะครับ คือเขาเป็นเด็กที่ไม่มีของเล่นสิ่งเดียวที่เขามีก็คือความภาคเพียรแล้วก็ ความมุ่งมั่นคือเขาบอกอยู่ตลอดเวลาว่าเขาอยากจะซ่อมหลังคาให้แม่ที่บ้านรั่วเยอะไหมแม่
มันก็รั่วตรงที่นอนที่แม่นอนแล้วก็ที่เขานอนมันหยดตามรูน็อตด้วยแล้วก็หลังคามันแตกด้วยอะค่ะ
แล้วก่อนจะมาวันนี้เขาบอกอะไรกับแม่ครับ
เขาก็บอกเขาก็อยากเขาจะทำให้ได้อะค่ะ
แล้วแม่ดูอยู่แม่ลุ้นไหมครับ
ลุ้นค่ะลุ้นมาก เข้าแล้วดีใจมากค่ะเขาต้องคิดว่าเขาต้องทำได้
คือบางครั้งเวลาเราบอกว่าเด็กคนหนึ่งไม่มีของเล่นเหมือนเพื่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาขาดโอกาส
ครับ
แต่ว่าวันนี้ดูสิครับว่าเด็กที่ไม่มีเหมือนคนอื่นเนี่ยเขากลับสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองและครอบครัวได้ เอกับบีมีใครอยากจะบอกแม่สักคำไหมลูกอยากจะบอกแม่ว่า
ผมทำได้แล้วครับ ผมก็ทำได้เต็มที่เลย
เราได้เห็นน้ำตาซึ่งโดยปกติเวลาเราเสียใจเราจะมีน้ำตานะครับแต่ว่านี่คือน้ำตาแห่งความสำเร็จความภูมิใจแล้วก็ไม่ใช่แค่คุณแม่แล้วก็ลูกนะครับพวกเราทุกคนรู้สึก ภูมิใจใน A และ B แล้วก็คุณ